สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้พี่กุ๊กไก่จะพาเด็กๆไปเล่นเกมทายคำจากภาพกันนะจ๊ะ คำที่เราจะเล่นกันในวันนี้คือ คำที่ประสมสระอู ชุดที่สาม ข้อหนึ่ง จากภาพคือคำอะไรเอ่ย จับเวลา หมดเวลา เฉลยคำตอบข้อที่หนึ่ง ปู ข้อที่สอง จากภาพคือคำอะไรเอ่ย จับเวลา หมดเวลา เฉลยคำตอบข้อที่สอง ดู ข้อที่สาม จากภาพคือคำอะไรเอ่ย จับเวลา หมดเวลา เฉลยคำตอบข้อที่สาม ชู ข้อที่สี่ จากภาพคือคำอะไรเอ่ย จับเวลา หมดเวลา เฉลยคำตอบข้อที่สี่ รู ข้อที่ห้า จากภาพคือคำอะไรเอ่ย จับเวลา หมดเวลา เฉลยคำตอบข้อที่ห้า หู ข้อที่หกจากภาพคือคำอะไรเอ่ย จับเวลา หมดเวลา เฉลยคำตอบข้อที่หก งู ข้อที่เจ็ด จากภาพคือคำอะไรเอ่ย จับเวลา หมดเวลา เฉลยคำตอบข้อที่เจ็ด คู ข้อที่แปด จากภาพคือคำอะไรเอ่ย จับเวลา หมดเวลา เฉลยคำตอบข้อที่แปด ถู ข้อที่เก้า จากภาพคือคำอะไรเอ่ย จับเวลา หมดเวลา เฉลยคำตอบข้อที่เก้า ฟู ข้อที่สิบ จากภาพคือคำอะไรเอ่ย จับเวลา หมดเวลา เฉลยคำตอบข้อที่สิบ ปู เก่งมากจ้ะเด็กๆ เอาไว้มาเล่นเกมกับพี่กุ๊กไก่อีกนะจ๊ะ